สวัสดีทุกคนผมอยู่ผม kyoyakunch ผมจะมาเล่น Minecraft Lucky Block Sky พี วี พี นะครับผมตบมือแล้ว
ใครเป็นคนตั้งชื่อโปรเจกต์เนี่ย
มีหมาตัวหนึ่งที่
ทำไมบอยตั้งแบบเนี่ยโอ้จบแล้วโอ้ผิดหวังอะ
มีหมาตัวหนึ่งมีหมาตัวหนึ่งมาครับผมพูดอะทุกคนมาครับผมพูดอะ
เอาใช่เหรอเอาเหรอ
ใช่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 
<laughs> โอเคแล้วก็
ทุกหมาแถวเนี้ยหมาแถวเนี้ยเซิร์ฟมีอยู่สองคนอะทุกคนหมาตัวไหนวะทุกคน
<laughs> ไม่รู้อะหมาคือยักษ์คุงมั้ง
ไม่ไม่อุ้ยอะไรล่ะมึงเอาปะล่ะ เอาล่ะ
เอา
กลับมาปะเว้ย
ฮะ
โอเคปะ
แต่แต่ว่าบอยต้องการอะไร
มุกไง
<laughs> โอเคโอเคนะก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เปิด Lucky Block ลอยฟ้ากันมานานแล้วนะครับก็วันนี้นะครับเรามาเปิด Lucky Block Rainbow กันนั่นเองมาเพื่อเป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราก็ให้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 คนหนึ่งลองเปิดดูก่อนกล่องหนึ่งนะโอเคงั้นเดี๋ยวบอยลองเปิดดูกล่องหนึ่งเลยอ่ะ อุ้ยโอ้โหบอยทำไมบอยทำแบบนี้ต้นไม้หายไปทั้งต้นเลยเดี๋ยว <laughs>
โอ้ my god
อ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูของเราบ้างนะดูนะดูนะหนึ่ง
มึงหายมากู
สอง สาม เฮ้ยได้อะไรอ่ะ เอ้าเฮ้ยมันดูดบอยเข้าไปอ่ะเอ้ามันคือลูกอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
เกมไอทีมันเซ็ตไปแล้วเว้ยถ้าผมควรกล่องเนี้ยมันจะมันใจนี่เลยเฮ้ย
อุ้ย มันดูดไอ้บอยอ่ะดูดิเฮ้ย
อุ้ย
โอเคเปิดได้ตามปกติเลยเฮ้ยมันคือบอลอะไรวะไม่เคยใช้เลยเนี่ยโอเคมา
ปึ้ง
ปึ๊บ
ตีกูละ เฮ้ยอะไร
โอ้ย
มันกูโดนอะไรเลยเออ
โอ้ โหฟ้าผ่า
ว้า ทำอะไร มึงทำอะไร
ไม่ skeleton มันฟ้าผ่ามันถือไอ้นั่นกระถาไฟฟ้าเอ้ยฟ้าผ่าโอ้โหจบแล้วอือหืออุ้ยเผื่อไปกดเปิดอ๋อเราเปิดข้างล่างโอเคเดี๋ยวลงน้ำก่อน
อ๋อ
อุ้ยเกือบแล้วเสียงโชค โอ้โห
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
lucky block กูหายไปครึ่งหนึ่ง ได้เพชรทอง
โอ้โห
เอามา craft ชุดเกราะได้
ที่กูให้อาหารแล้วเปล่า
ฮะ
ให้
ให้อะไร
อาหาร
ฮะ
อาหาร
อะไรงง
เอาช่างมันเถอะ
เอาอะไรของมันวะ เปิดต่อแล้ว
กูว่ามึงอะไรปัญหามึงปัญหากูแล้วจริง
มึงอะอะไรเนี่ยแมงมุมถ้ำอืออะไรฮะแมงมุม
ตั้งหมดปะล่ะ
โอ้ยมันตีแรงมากเลยตกท้องฟ้าไป มาครับต่อไป
ไม่แต่ที่มันทำให้ lucky block หายนี่กูจะกู
ได้ธนู power ไอวี
ว่ากูไม่ได้ของดีๆแล้วอ่ะจริงๆ
บอยธนู power ไอ วี ก็คือห้าใช่ไหม ไอ วี นี่คือห้าใช่ไหม
ไอ วีไอ วี สี่เว้ย
หรอ
หูกูหายเลยอ่ะ
อ๋อ โห
กูหายหมดเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย อันนี้ med kit ไหนลองกิน med kit ดูดิ อ้าว อ๋อมันกินช้านิดนึงนะครับเอ้าแล้วมันได้ปั๊บอะไรอ่ะหรือมันแค่หิวเลือดน่าจะหิวเลือดมั้ง บอยเหมือนรีบอะบอยจะเร็วไปแล้ว ที่กุด
มัน กูกูเพิ่งเปิดได้ไม่กี่อันเอง
<laughs> อุ้ยรองเท้าอะไรอ่ะอุ้ยรองเท้าใส่ลุง ยังไม่เคยได้แน่ๆเลยเนี่ยอือหือวันนี้แบบอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
มาเยี่ยม ฮัลโหล
ไปไกลกูต้องไม่ยงกู
<laughs> บอยดูรองเท้ารองเท้ามันสร้างเพราะกระจกอะดูดิ
ต้องไม่ยงกู
อุ้ยโคตรสวยเลยอ่ะอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอ่ะเปิดได้นะเปิดได้นะ
อยู่ด้วยกันมาไม่อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน
โอ๊ย <laughs> ติดใจเนี่ยทำไมทำกันแบบนี้กลับกล่องกูคืนแล้วโอ้ กรอบพังนะกรอบพังนะ เออ
ช่วยช่วยช่วยส่งช่วยส่ง
โอ้จบแล้วอู้แต่รองเท้ามันดีมากเลยมันดีแบบที่มันลอยฟ้าแบบเนี้ยโอ้โหคิดถูกละ
ไม่ตกเลยทุกคนถ้าผมไม่ได้บินผมก็จะอุ้ย
สมหน้า
กูเสียแล้วอ่ะ
โอ้โห
กูเสียไปแล้ว ลักกี้บล็อก
ชิบหายแล้วบอยจะหมดแล้วอันนี้เราได้ดาบอะไรมาเนี่ย อืม ไม่ดาบไม่ดูนะครับไม่อยากอ่านมั่วเดี๋ยวโดนด่านะครับยิ่งโง่ๆอยู่ <laughs> ปึ๊บ
กูโดนด่าที่กูโดนด่า
ใช่กูโดนด่าโอ้ยแมงมุมอีกแล้วใจเย็นนะบอย ไม่เป็นไรบอยถ้าบอยเปิดหมดเร็วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเพิ่มกติกาใหม่คือเดี๋ยวเราไปวาง lucky block ให้บอยเพิ่ม โอ้ย
ดูสิครับดูสิคงใจดีจังเลยอะครับ
โอ้ย ตัวอะไรเนี่ยก็แบบกลัวบอยเปิดเดียวแล้วเหงาไงซอมบี้อะไรเนี่ยหืมโอ้ยโอ้โหติดพิษอีก มาต้นไม้กูยังไม่หมดเลยเนี่ยบอย
แล้วเราก็แลกกัน แลกอันนี้แล้วเราก็เดี๋ยวอันนี้แค่แรกนะครับทุกคน
ปึ๊บอุ้ย ว้าย โอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> อะไรของมึงเนี่ยมึงจะเอาใช่ไหมฮะอืมยิงก็ไม่โดนยิงมายิงมา
กู
ขอยิงมา
เอฟเฟกต์บังเอฟเฟกต์บังตา
<laughs>
แหลกมาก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 
อ้าว
มึงอย่านะเขตกูมีใยแมงมุมเยอะนะ
โอเค อันนี้เราเสี่ยงโชคไปแล้วนะครับได้อะไรก็ไม่รู้มาต่อไป เอ บี ซี โอ้โห เอ บี ซี กากจังเลยอะเห็นบอยเป็น lucky block หายไปนี่แต่มันได้ของดีมากนะที่มันจุดพลุเนี่ย ไอ้ของกูหายไปครึ่งเกาะว่ะบอย <laughs> ของกูหายไปครึ่งเกาะเอางี้ดีกว่าถ้าสมมติมันหายไปครึ่งเกาะใช่ไหมเราวางคืนดีกว่า อ่ะของบอยวางแค่นี้ละกันขี้เกียจวางละ โอเคเราไปเปิดต่อดีกว่า
ไม่ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ย Mrteekung เขาเป็นคนขี้เกียจอย่างเงี้ยทุกคนเราเลิกติดตาม Mrteekung เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเรามาเปิดของเราต่อดีกว่านะครับปึ๊บ
เพราะผมผม ผมไม่เคยบอกทีว่าผมคนขี้เกียจนะจริงๆ
อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย คืออะไรวะ มันน่าจะสร้างอะไรสักอย่างแต่เรามันตกไปตกเหวไปแล้วอ่ะต่อไปครับว้าย อุ้ยระเบิด เสร็จยังจ้าบอย ไหนเปิดซิ
กูกำลัง
อุ้ย
กูกำลังพยายาม
อุ้ย Enderman Enderman มี slime อยู่บนหัวกูมองไม่เห็นมันบอกว่าเอ๊ะฉันมองไม่เห็น โอ้โหมองไม่เห็นแต่มึงขวิดกูเลยนะโอ้โห slime slime ตาย bug เลย โอ้โห
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปิดไฟ
เสียง Enderman มันยังไม่หายเลยเนี่ยโอ้จบแล้ว อุ้ยอุ้ย
โอเคเราเราไปเปิดกันต่อเลย
อุ้ยบล็อก diamond ดูได้บล็อก diamond ดูได้
โอ้โหกูหายอีกแล้วอ่ะ
<laughs> หายนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกเราอ่ะ
แถวหนึ่ง
<laughs> แค่แถวเดียว อันนี้อะไรเนี่ยนาฬิกาเค้กอุ้ยโอ้ย
โอ้ โห ลกชิบหาย
โอ้ยกูโดนสูง เอออะไรอยู่ข้างบนวะเนี่ย อ๋อที่เหยียบได้อะไรอ่ะ
ลกชิบหายเลย
เอ๋ เฮ้ยได้ rainbow gem มาได้แร่ rainbow มาว่ะ
หวายแก
อุ้ย มีอันนึง
เครียด
อันนี้อันนี้ของบอยแน่ๆเลยแต่ไม่เป็นไรเราจะเอา
อะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไอ้บอยจะเอา <laughs>
ไม่มีอะไรเลย
ไม่เอาก็ได้วะ
ไม่มีอะไรเลย
กูได้แร่ gem มา gem rainbow อ่ะมา อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยดาบ rainbow อุ้ย damage แปด เอออันนี้ถ้าตีแล้วมันจะติดสถานะ wither อืม ดาบ rainbow ลอง เอ พี ซี นี่แหละ ตีไปตีมาเกม crash แน่นอน บอกเลย
โอ้ยลูก
ก่อ diamond โอเคเอ้ยกางเกง diamond ไม่ใช่เกาะ
ก็บินได้ยัง
อุ้ย baby ใครบินได้
เบกูอยากบินยัง
โอ้โหขวดตกหมดเลย โอเค โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ก็
อุ้ย เมื่อกี้เปิ้ลทองบอยตกไปอ่ะ
จบ จบทีดูทีนะทีดูนะที
ดูอะไร
อ่ะดูกูมอง
อ่ะอ๋อคือบอยโดดสูงแล้วบอยก็ใส่รองเท้าไงหน้าว้าวไหนวะเนี่ย
ใช่มันเลยไอ้กูลงไปไม่ได้ไงประเด็นอะ
เอออุ้ยกล่องอุ้ยเปิ้ลทองอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
เอาแหม่ข้างๆเนี่ย
spawn เอ้ย spawn อะไรอ่ะ wither เอ้าแล้วกูจะ spawn wither มาทำไมเนี่ย <laughs> ไหนเสกอีกรอบมึงดิ <laughs> โอ้ยมันยิงเกาะกู บอยกูเสกมันมายิงเกาะกูทำไมมันยิงเกาะกูเนี่ย <laughs> เปิดต่อละ อันนี้กางเกง diamond protect กับ sharp sharpness สิบห้า sharpness มันความคมไม่ใช่หรอแต่ว่านี่มันมี protection งั้นเราเอา protection แล้วกัน
มึงเสกรับผิดชอบ
ก็ปิดเองดิอุ้ยนี่เป็นแร่ใช่หรอวะเออใช่
มึงเสกมามึงก็รับผิดชอบไปสิ
อ๋อเป็นเครื่องรางอุ้ยก่อแดง
หน้ามึงอะ
<laughs> มีความโอ้โอ้โหย
ไม่กูจะไม่เปิดละกูจะไม่เปิดลักกี้บ็อกอันนี้อีกแก
เออ อยากเปิดอีกอะสนุกมากเลย lucky block นี่ชอบมากๆเลยแกล้งคน เอาบอยปิด monster หรออ๋อยัง ว้ายม็อบ
กูจะต้องตัวเอง
กูโดนม็อบฆ่า เอออ่ะอะไรเนี่ยกล่อง
มันไม่ spawn point ให้
ไม่รู้เอ้ากล่องได้อะไรอ่ะโอ้โหได้ระเบิดโอ้ โอ้ย เอา wither ไปไหนล่ะบอย อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ได้อะไรอ่ะ ได้เพชรทองอีกแล้วนะครับส่วนมากไอ้พวกเสี่ยงโชคเนี่ยจะได้เพชรทองบ่อยอย่างเช่นอันนี้ นั่นไงเพชรทองจริงด้วยโอ้
โอ้โหเพชรทองมาเป็นกองเลยอะ
ใช่มาเป็นกองเลย <laughs> โอ้ยกูตาย โอ้ยโอ้กูล่วงชิบหายแล้วเรามารีบเปิดได้หมดกันดีกว่าบอยโอ้ยเสี่ยงโชคอีกแล้วอะไรเนี่ย
อ่อนวะที
ฮะ อะไรอ่ะมันดอกไปแล้วว่าตกลง ไม่รู้นะครับโอเค เราเกาะเราก็ใกล้หมดแล้วนะ อันนี้เป็น sharpness X โอ้ยกาก
กูหายไปโดยที่กูยังไม่ได้เปิดเลย
อะ
เกาะกูหายไปครึ่งหนึ่งอะ
นั่นแหละ
ตอนนี้กูยังไม่ได้เปิดเลย
ไม่เป็นไรหายตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันจะนานไปเดี๋ยวมันจะนานไปเนาะอุ้ย โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
อะไร อะไรวะ
ซอมบี้ยักษ์ อันนี้ sharpness X นั่นไงว่าแล้ว X นี่น่าจะห้านะไม่แน่ใจ โอเค
X คือ
ฮะ X อะไรนะ
คือสิบ
X คือสิบ
เออ
อุ้ยบอยเก่งจังเลยอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ยโอ้โหไอ้ชิบหาย skeleton มันถือมันถือปืนมันยิงกอกกูพัง เดี๋ยวนะ เจนขาเจนขาเจนขาพี่เจนขา
มึงตีให้กู
พี่เจนขากูโดนยิงค่ะพี่เจน พี่เจนถึงปิดแล้วค่ะ
เราจะ report ช่องไอทีนะผมเนื่องจากทำให้เราลำบาก
อุ้ยดาบดาบสกาย อันนี้ถ้าตีแล้วมันจะติดสถานะอะไรวะไม่รู้นะครับ โอเค
ล่วงไป
แต่ที่แน่ๆผมอาจจะชนะบอยก็ได้คลิปนี้
ไอ้เหลวอะ
สปอนบ๊อบ วิสปอนบ๊อบ เล็งไปก่อนบอยโอ้ไม่ถึง <laughs> ตกไปก่อน อะไรอ่ะคนนี้ใครไม่รู้จักโอ้โหบอยดูมาเสก monster บอย บอยเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองตีนะอันนี้ติดสถานะอะไร อ๋อลอยสูงใช่ไหม
ติดอะไรเลย
เมื่อกี้บอยลอย
เหี้ย ลอยบ้าอะไรไม่ลอยกูล่วง
โอ้ยล่วง <laughs> มึงไปเกาะมึงเถอะนะ <laughs>
กูตะมาพลอยเกาะกูแล้วทำไมมันยังมาเกาะมึงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคมาเราควรเปิดให้มันหมดไปนะครับอุ๊ยปลาปักเป้าสีชมพู บอยรู้ไหมว่าทำไมมันเป็นสีชมพู
หืม
เพราะว่าความรักเราเป็นสีชมพูยังไงล่ะ
แต่คอเรากูสีดำ
<laughs> ทำไมอ่ะ นี่ขนาดหมาบอยยังเห่าเลยบอกว่าเนี่ยใช่แล้วสีชมพู
เพราะว่ามัน หมาเห่าอะไรไม่ใช่หมากู
อุ้ยปืน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้แม่งปิดมังกรหายหมดเลยเกาะ
อุ้ยปืนอุ้ยอ้ายมังกรปิดเกาะหายกูไปครึ่งนึงแล้วเกาะกูหมดแล้ว
หายมังกรกูเปิดหมด กูเปิดหมดละ
<laughs> บอยกูมีอะไรบอก
อะไร
มังกรมันคุยรักที่ว่ากูไปหมดแล้ว
กูก็ไม่ใจกับมึงหรอก
<laughs> อ๋อได้ยิงแล้วฟ้าผ่าแล้วนะยิงแล้วภูมาเนี่ย
เหี้ยของหายหมดเลย lucky potion กู
<laughs> โอ้
อ่ะเราก็เปิดเสร็จแล้วเราไปเจอตอนเราไปเจอตอนสู้กันเลยทุกคน
เจอเจอแล้วนี่ไงเจอแล้วโอเคนะเดี๋ยวเราก็ขอไปจัดของก่อนละกันนะเดี๋ยวก็มาเจอตอนสู้กันนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ผมกับพี่บอยก็จัดของเสร็จแล้วนะผมผมก็ได้เอาแร่เนี่ย rainbow เนี่ยมา craft ไปชุดก่อนนะแต่ว่าคือมัน craft รองเท้าให้พอไงเราเลยต้องใส่รองเท้าอันนี้นะครับเนี่ยรองเท้าที่เป็นสีชมพูก็คือน่าจะเป็นรองเท้าของฝรั่งที่มันที่ที่ชื่อเจนนะครับแล้วมันจะมายืนทำแพ้อะไรเนี่ยอันนี้คือเป็นเครื่องรางของเรานะคือถ้าเราถือเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์โล่แล้วก็เนี่ย strength นะครับส่วนอันนี้ยาก็ผมไปบวกมาแล้วนะคือเอา diamond ไปบวกเป็นร้อยบวกนะครับส่วนนี้ก็เป็นปืนธรรมดาไม่มีอะไรมากโอเคก่อนไปเริ่มการได้เดี๋ยวผมขอกินเอฟเฟกต์ก่อนบอยก็กินได้เลยตอนนี้กินได้เลยโอเค ของบอยเป็นลบของบอยเป็นบวกหรือเปล่า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์กูเสี่ยง random กับมันเลยเว้ย
อ๋อศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอเคอุ้ยนี่แหละที่ต้องการมาแป๊บหนึ่ง บอกเลยเอาปลาปลากระเป้าสีชมพูไหม
ไม่
<laughs> โอเคพร้อมยัง
ไม่ ทำละ
พร้อมแล้วก็เริ่มเลยครับมาโอ้ยอุ้ยว้าย <laughs> อะไรฮะอะไรฮะอะไรฮะอืมอืมไม่โดนไม่โดน อ้ายอือศึกนี้มันแบบเพราะว่าแบบรองเท้าแบบไอ้นั่นมันเป็นใจต่อเราเหมือนแบบเขารู้เลยว่าเราจะเปิดลอยฟ้า อย่านะ โอ้ย มันใจฟู กูไม่มีผู้
นี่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 
อะไรอะไรเอ้ย
เอามาเอามา
เอาไหมล่ะแบบเจอไฟฟ้ากูไหมล่ะ โอ้ย
เอามากูว่ามึงกูเลย
จะไปแล้วคิวนี้กูจะไม่แพ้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  เฮ้ย
เอาละเอาละคำเดียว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 คำคำเดียวคำเดียวมาดิมาดิ
บอยเอาได้หน่อยนะบอยเอาได้หน่อย โอ้ยจะตายจะตายเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิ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 
ไม่นะไม่นะ
เฮ้ยอะไรวะกูติดแล้ว
โอ้
เกาะแตกเพื่อน
เอาเอา เอาถามจริงเลือดลดไหมเอาจริงๆ
ไม่ลดเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ลดเลย
กิน
กูเกาะแดงกูเกาะแดงเต็มแล้วก็เกาะเงินอ่ะไอเกาะ
อ้าวนี่ก็ก่อแดงเหมือนกัน
กูมีนี่ไง regeneration ตลอดเวลา
อ้าวนี่ก็มีเหมือนกัน
กูรีเลือดตลอดเวลาไงของมึง
ทำไมแพ้แล้วอ่ะทำไมอ่ะ
นะก็อ่อนไงเข้าใจปะคือนี่ยังมีอันนี้อีกอ่ะดูดิ
โอ้ยโอ้โหรอบเดียวกูตายโอเคกูยอมก็ได้ว่าจะจะขนาดเนี้ยนะ
เออ
โอเคแล้วคลิปนี้เราก็แพ้เช่นเคยนะครับมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมไม่แพ้นะ
เหนื่อยไหม
lucky block อะไรนะคลิปล่าสุดหรือเปล่าวะ หรือว่าแอปเปิลทองวะ จำไม่ได้
ที่ว่าคลิปแล้วที่กูแพ้ไอ้คลิปที่กูแพ้มึง
อ๋อ emerald เออใช่ emerald บอยแพ้แต่ว่า lucky block นี้มันมีทั้งพูมันมีทั้งอะไรก็ไม่รู้ฝากไว้ก่อนเถอะ โอเคนะก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe พลังสอนใครผมส่วนช่องบอยก็ได้ใช่เหมือนเดิมเนาะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ คิดคิดแบบอลังการ
<laughs> โอ้ยแหลก โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
ผมชนะ โอ้ยกูแหลก